สวัสดีครับ ผมปุ๊ปิยะจาก UnoRealtyService นะครับ สังกัด Realty One Estate ประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมมีโครงการทาวน์โฮมราคาสุดพิเศษมานำเสนอนะครับ เป็นโครงการทาวน์โฮม 2 ชั้นนะครับ ใกล้บึงหัวทะเล บนที่ดิน 32 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยกว่า 150 ตารางเมตร ตัวตึกนะครับ มีหน้ากว้าง 6.5 เมตร จอดรถได้ 2 คันนะครับ ในราคาสุดคุ้มพิเศษนะครับ เพียง 2.29 ล้านบาทเท่านั้นเอง การเดินทางนะครับสะดวกสบายนะครับ ลงจากสะพานข้ามแยกหัวทะเลมาประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยเพชรมาตุคา 9 ไปประมาณ 800 เมตร จุดสังเกตตรงหน้าปากซอยจะเจอกับ 7-Eleven นะครับ และระหว่างทางก่อนจะถึงโครงการจะเจอกับโรงแรมมิกและสนามไดกอล์ฟเอกสีมานะครับ ตรงข้ามโครงการก็จะเยื้องๆกับร้านอาหารระเบียงเคียงน้ำนะครับสำหรับทาวน์โฮม 2 ชั้นนี้ก็ประกอบไปด้วย ห้อง 3 ห้องนอนนะครับ 2 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น และห้องรับแขกนะครับ 1 ห้องทานอาหาร 1 ห้องครัว 1 ห้องเก็บของ พื้นที่ด้านหน้าทาวน์โฮมสามารถจอดรถยนต์ได้ 2 คันนะครับ บริเวณด้านหลังก็จะมีพื้นที่ซักล้างภายนอกนะครับ และมีระบบความปลอดภัยในการเข้าออกโดยใช้คีย์การ์ดนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจนะครับ หรือจะนัดเข้าชมบ้านนะครับ ติดต่อที่ผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 094-987-8999 นะครับ หรือแอด Line ID นะครับ piya_pu นะครับ piya_pu นะครับ ขอบคุณนะครับ